สนใจสั่งซื้อในเว็บได้เลยนะครับส่งถึงบ้าน ท่านที่สามารถดูรายละเอียดในเว็บได้จะได้ราคาถูกกว่าหน้าร้านนะครับ แล้วก็ ช่วยกันดูโฆษณาให้จบด้วยนะครับเพื่อสนับสนุนการทำคลิปวิดีโอนี้นะครับ อุปกรณ์เราผ่านการทดสอบจากกลุ่มนักประดิษฐ์อิสระคิดนอกกรอบแล้วนะครับ แล้วก็ อย่าลืม กดติดตาม ไว้ด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ครับ ท่านที่สามารถหาสินค้าตัวนี้ได้ในราคาถูกกว่าร้านเรานะครับ กรุณาใส่เบอร์โทรศัพท์ไว้เพื่อบริการสมาชิกนะครับเพื่อให้ ได้สินค้าราคาถูกๆนะครับ
สวัสดีครับสมาชิกนักประดิษฐ์ทุกท่านนะครับนักประดิษฐ์ คิดนอกกรอบนะครับ วันนี้เราพาทุกท่านมาดูนี่นะครับสวยงามมากเลยนะครับตัว เพลาข้างเพลากลาง อันนี้ไม่ใช่เพลากลางอะเพลาข้างนะครับเยื้องนิดๆนะครับตัวนี้ใช้สำหรับทำมอเตอร์ไซค์ บรรทุกหนักนะครับ ทุกได้ถึง3 ตัน นะครับ เพลาตัวนี้เป็นแป๊บสเตย์นะครับ ตัวแป๊บด้านข้างเป็นแป๊บสเตย์แล้วก็ตรงกลางเป็นเฟืองท้าย อย่างดีอย่างหนานะครับ น้ำหนักเยอะมากนะครับประมาณ50กิโลนะครับ50โลได้นะครับ ตัวนี้เป็นเพลาข้างเป็นตัว ขนาดใหญ่แล้วก็ เป็นน็อต ใช้กับ ล้อ5 รูนะครับ พิเศษอันนี้ความยาวด้านในอยู่ที่86นะครับ ด้านนอกอยู่ที่101นะครับ ด้านในจากจานเบรกถึงจานเบรกจากด้านในเบรกนะครับ อันนี้ด้านนอกนะครับวัดนอกถึงนอกนะครับขอบล้อ101เซนนะครับ ตัวนี้เป็น เฟืองท้าย เดยหมูเฟืองท้าย สวยๆนะครับ เป็น ดิสเป็นจานเบรกเป็นเบรกน้ำมันนะครับ เบรกเหมือนรถยนต์นะครับเบรกรถยนต์ มี ชุดเบรกมีปั๊มเบรกนะครับ เป็นเบรก ที่ใช้กับล้อหลังรถยนต์เลยนะครับ แล้วก็มีตัว เข้าของน้ำมัน ตัวนี้เราต้องหาปั๊มต่างหากนะครับแม่ปั๊ม ดัน น้ำมันเบรกนะครับตัวนี้จะเป็นเบรกตัวเดียวกันกับตัวของรถยนต์เลยนะครับ ความหนา หนามากนะครับแล้วก็หนักมากนะครับยกคนเดียวไม่ไหวนะครับไม่ไหวจริงๆนะครับ ต้องใช้2คนยกนะครับตัวดอก จำปาก็จะเป็น20 มิลนะครับจำปา20 มิลตรงกลางนะครับ เรามาพร้อมกับแหนบนะครับมีแหนบมาด้วย นี่นะครับให้ดูด้านข้างแล้วก็ ดูตรงนี้ใหม่อีกทีหนึ่ง <coughs> นะครับมาพร้อมกับแหนบ5ชั้น6ชั้น อันนี้เป็นแหนบความยาว ประมาณ70 เซน นะครับ แหนบ ทุกหนักได้ถึง3 ตัน นะครับ สวยงามนะครับสำหรับตัวนี้ เราก็เอามาให้ท่านดูนะครับ แล้วก็ในราคาที่เรา พอจับได้นะครับจับต้องได้ ตัวนี้เป็น ชุด เพลาข้าง นะครับชุดเพลาข้างอันนี้มีตัวประกับตัวยันตัวนี้เราวาง เราเชื่อมนะครับเชื่อมติด ที่ติดก่อนนะครับ ทั้งสองด้านนะครับมีทั้งสองด้านเลย นะครับ เพื่อที่จะวางตัวแหนบนะครับแล้วยึด ด้วยสายยู ตัวหูแหนบนะครับตัวนี้เรามากับกระทะล้อขนาด12 นิ้วนะครับกระทะล้อ12 นิ้ว ล้อยางนะครับ ตัวนี้ก็มีทั้งชุดเลยนะครับ กระทะล้อนี่หาไม่ได้นะครับต้องนำเข้ามาพร้อมกับตัว เฟืองท้ายเพลาข้างนะครับอันนี้จะมีชุดประกับชุดโยงตรงเตง มีตัวร้อยแหนบนะครับมีร้อยหูหน้าหูหลังนะครับ หูแหนบ นะครับ สวย แล้วก็ดูดีมีราคานะครับ ส่วนท่านจะไปใส่โช้คใส่อะไรก็ต้องติดตั้งให้เรียบร้อยก่อนนะครับแล้วค่อยไปหาโช้คหาได้ทั่วไปนะครับ ต้องดูขนาดความยาวตัวนี้เป็นหูหน้านะครับหูหน้า นะครับ หูหน้า ใส่คาแล้วก็เชื่อมติดกับตัว แชสซีของรถนะครับ ตัวหูหน้า หลอดเป็นพลาสติกแข็งนะครับอัดแน่น แล้วก็จะมีหูหลังตัวนี้หูหน้าตัวนี้หูหลังนะครับ หูหลังตัวนี้จะเป็นลูกยางนะครับลูกยางนิ่มๆนะครับโยก แล้วก็มีหลอดตัวนี้สำหรับยึด ยึดหูหน้า หูหลังนะครับยึดหูหลัง ติดกับแท่นมีหลอดมีรู นะครับ ตรงนี้ก็ มาพร้อมกับตัวประกับสายยู หรือตัวยูแคม ตัวยาวนะครับ ให้ท่านสามารถนำไปใช้งานได้สะดวกสะดวกนะครับ มีหลายแบบนะครับแล้วแต่ท่านที่ นำไปใช้งาน นะครับตัวนี้ก็น้ำหนักหนักดีนะครับ สามารถทนแรงกดได้เยอะนะครับ เพื่อเอามาทำมอเตอร์ไซค์ นะครับอันนี้เฟืองท้ายจะเห็นว่ามันเยื้องข้างนะครับเยื้องไปด้านข้างนะครับ ถ้าเรามองไปด้านหน้าก็คือเยื้องไปทางซ้ายเพราะว่า รถจะอยู่ตรงกลางนะครับรถมอเตอร์ไซค์อยู่ตรงกลางแต่เพลาจะออกข้างนะครับเพลาที่ต่อมาเป็นเพลากลางที่ต่อออกมาจากเกียร์ฝากนะครับ ตัวนี้จะใช้สำหรับทำมอเตอร์ไซค์พ่วงข้าง ให้เป็นมอเตอร์ไซค์ ทำมอเตอร์ไซค์ธรรมดาให้เป็นมอเตอร์ไซค์เพลา หลังนะครับล้อ3ล้อนะครับ3ล้อหลังมอเตอร์ไซค์ใช้สำหรับบรรทุก นะครับ บรรทุกได้เยอะบรรทุกได้ดีนะครับเพราะว่า น้ำหนัก ของตัวเหล็กหนานะครับ แล้วก็มาพร้อมกับล้อรถขนาด12 นิ้วนะครับ ตัวขอบ12 นิ้ว 5 รู ตัวนี้เรียกว่าชุดเพลาลอยนะครับเฟืองท้ายเพลาลอย นะครับ เฟืองท้ายเพลาลอย ที่มี ล้อ และ แหนบมาครบชุดเลย ท่านที่สามารถหา ได้ในราคาถูกกว่าอย่าลืมกดแสดงความเห็นใส่เบอร์โทรศัพท์ไว้นะครับ เพื่อสมาชิกจะได้ติดต่อไปนะครับ แล้วก็ถ้าจะสั่งของเราก็เข้าไปดูในเว็บไซต์นะครับที่ลิงก์ด้านล่างของวิดีโอนี้นะครับ สนใจสั่งซื้อด้วยตัวเองราคารายละเอียดอยู่ในเว็บนะครับ เจอของถูกกว่าให้ฝากเบอร์โทรไว้ และราคา นะครับ ช่วยกันดูโฆษณาให้จบด้วยนะครับเพื่อจะได้เป็นการสนับสนุนการทำคลิปนะครับ อุปกรณ์เราผ่านการทดสอบจากกลุ่ม nagprat อิสระคิดนอกกรอบแล้วนะครับจึงเอามาโชว์กันนะครับ คลิปนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ